เนตรนภา จูงมือหญิงคนรัก เดินทอดน่องไปตามชายหาดยาวเหยียด ที่ถูกฟองคลื่นเร้าโรมเป็นระยะระยะ คุณเนตร ทะเลเมืองไทยสวยจังเลยนะคะ สุเคยมาเมื่อครั้งยังเด็กนะคะ การได้วิ่งบนชายหาด และได้ก่อกองทรายเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะคะ สุคิดว่าในโลกนี้สุไม่ขออะไรอีกแล้ว เมื่อสุได้รับสัมผัส แห่งความสุขนั้นของชีวิต และป้าพรก็เป็นทุกอย่างให้สุจริงๆ ตอนนั้นจำได้ว่า คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ไม่สามารถพาสุมาเที่ยวทะเลได้ แต่ป้าพร กลับไปยื่นคำขาดกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ว่าถ้าท่านไม่พาสุมาเที่ยวทะเลป้าพรจะขอลาออกจากการเป็นพี่เลี้ยงสุนะคะ <laughs> คุณเนตรรู้ไหม ว่าคุณพ่อคุณแม่ตาโตเลยนะคะตอนนั้น ลนลานคิดอะไรแทบไม่ออก เพราะท่านรับรู้ได้ดีว่าในโลกใบใหญ่ใบนี้จะไม่มีใครสามารถดูแลลูกของท่านได้ดีเท่าป้าพรได้อีกแล้วนะคะ ทำให้ท่านทั้งสองต้องเคลียร์งานทุกอย่าง ให้ว่างในวันเสาร์อาทิตย์ที่ป้าพรยื่นคำขาดนะคะ การกระทำของป้าพรในครั้งนั้นทำให้สุได้มาเที่ยวทะเลอย่างใจมุ่งมั่นนะคะ ซ้ำพอถึงทะเลแล้วป้าพร ก็คอยเล่นเป็นเพื่อนและคอยดูแลสุเป็นอย่างดี สุคิดว่าคุณพ่อกับคุณแม่ ท่านก็คงรับรู้ข้อนี้ได้ดีว่าป้าพรรักสุมาก และสุก็รักป้าพรมากเช่นกันค่ะ จนท่านทั้งสอง ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อรักษาหรือเอาใจป้าพรนะคะ ขนาดตอนไปอยู่ที่ต่างประเทศใหม่ๆนะคะ ป้าพรแพ้อากาศหนาวมาก ยิ่งตอนหิมะตกด้วยแล้วป้าพรน่าสงสารมากเลยค่ะ ถึงแม้นในบ้านจะมีฮีตเตอร์แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรป้าพรได้เลย จนสุต้องตัดสินใจ พูดให้คุณพ่อกับคุณแม่เข้าใจนะคะ ว่าเราต้องส่งป้าพรกลับมาเมืองไทยโดยด่วน คุณเนตรรู้ไหม การที่เราเห็นคนที่เรารักทุกข์ทรมาน ทำอะไรที่ต้องฝืนตัวเองเป็นอย่างมากเพื่อเรา มันทรมานมากแค่ไหน สุวัชรา เธออยากจะขอบคุณความโชคดี ด้วยเมื่อไหร่ที่เธอมองหน้าอดีตพี่เลี้ยง เธออยากจะขอบคุณแทบทุกครั้ง ที่เธอคนนี้ทำให้เด็กน้อยคนหนึ่งเติบโตขึ้นมา ได้โดยไม่ได้เงียบเหงาอย่างที่ควรจะเป็น อยากขอบคุณที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่เลือกดูแลเธอเป็นอย่างดี ทั้งๆที่ญาติก็ไม่ใช่ พี่เลี้ยงทำให้เธอรู้ การได้เจอใครสักคนที่เข้ามาเป็นเรื่องดีๆในชีวิต มันคือความโชคดีของชีวิต ที่ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงแล้ว ก็ดีแล้วล่ะค่ะ คุณสุ คุณทำถูกต้องแล้วล่ะค่ะ และสุดท้าย คุณก็ต้องมาตามหาป้าพรจนได้ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งที่คุณเลือกทำ ทำให้เนตรได้เจอกับคุณ รู้จัก และก็ทำให้เนตรตกหลุมรักคุณ จนถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ <laughs> คุณเนตร ก็สุอยากอยู่บ้านกับป้าพรมากนี่คะ โดยหารู้ไหมว่า การเลือกทำทุกอย่างเพื่อจะได้อยู่กับป้าพร สิ่งนั้นมันจะทำให้สุตกหลุมรักคุณเนตรจนโงหัวไม่ขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ มือบางกระชับมือของคนที่กำลังประสานกันอยู่ ให้แน่นกระชับมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อหวังส่งถ่ายความรู้สึกของหัวใจให้อีกคนได้รับรู้ว่าที่เธอพูดออกไปนั้นจริงแท้มากแค่ไหน เนตรนภาจับมือข้างนั้นขึ้นไปจูบซับ แล้วหลิวตาให้ เธอหยุดเดินยังผลให้สุวัชราต้องหยุดตาม คุณสุ น้องกอบัวมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับคุณสุ เนตรคิดว่าลูกคงมีความสุขมากเท่าๆกับที่คุณสุอยู่กับป้าพรเมื่อครั้งยังเด็กนั่นแหละค่ะ <laughs> ค่ะ คุณเนตร สุก็มีความสุขด้วยเช่นกันค่ะ ที่ได้อยู่กับน้องกอบัว และสุก็สุขใจมากด้วย ที่ความสุขของสุที่ได้อยู่กับป้าพรและน้องกอบัวทำให้สุได้อยู่ใกล้คุณได้ด้วยนะคะ สิ่งนั้นมันทำให้สุรับรู้ได้ว่าหัวใจของสุมันเต็มมากแค่ไหน เนตรนภาจับมือคนตรงหน้าไว้ทั้งสองข้าง ขึ้นไปจับกุม แล้วออกแรงดึงอีกนิด ให้อีกคนเข้ามาใกล้ กดปากอุ่น จูบไปที่หน้าผากมนเบาๆ สุวัชราสุขใจและชอบสัมผัสที่สุดแสนจะอบอุ่นนั้นยิ่งนัก สุวัชราสบประสานกับสายตาคู่งามที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน จนยากจะละสายตาให้หลบไปทางอื่นได้ คุณสุ คุณอยู่อย่างนี้กับเนตรและน้องกอบัว ไปตลอดเลยนะคะ น้ำเสียงแหบพร่า ซ้ำดวงตาคู่สวยก็เว้าวอนอยู่ในที สุวัชราขวยเขินกับคำพูด ดุจคล้ายบอกรัก และขอแต่งงานของนายสาว คุณเนตรจ๋า คำบอกรักของคุณเนตรถึงแม้นจะไม่หวาน เหมือนกับใครๆเขาทำกัน แต่ที่คุณเนตรขอให้สุอยู่กับคุณที่นี่ ตอนนี้และตรงนี้ สุคิดว่ายังดีกว่าที่คุณเนตรบอกรักสุในห้องน้ำในวันนั้นนะคะ ภาพของเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้สุวัชราไม่สามารถที่จะหุบยิ้มลงได้เลย แม้แต่น้อย เนตรนภาโอบเอวคอดเกี่ยว ของคนตรงหน้าไว้หลวมๆ คุณสุเนตรคิดว่าวันนี้คงโรแมนติกใช้ได้นะคะ ถึงแม้นจะไม่มีดอกไม้ หรือแหวนแทนใจก็ตามนะคะ <laughs> แค่หัวใจของคุณเนตรก็พอแล้วล่ะค่ะ ดวงตาคู่งามฉาบฉายออกมายังมีความสุข ตอกย้ำคำพูดของตัวเอง ให้คนตรงหน้าได้รับรู้ สุวัชรารู้ดีว่าถ้าเธอตัดสินใจรับใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้ว เธอพร้อมจะแชร์ความทุกข์และความสุขของเขาด้วยเช่นกัน การให้กำลังใจไม่ได้แปลว่าเธอจะช่วยแก้ปัญหาได้จนสำเร็จ เพียงแค่ตอนนี้ไป เธอจะอยู่เคียงข้างอีกคนในวันที่ต้องการเธอมากที่สุด สุวัชราเธอเชื่อว่า เธอจะเป็นคนธรรมดาที่พิเศษที่สุด และจะอยู่เคียงข้างคนของหัวใจเสมอ เวลาที่เธอคนนี้ต้องการ เนตรนภาพาให้คนในวงแขนออกเดิน ขณะที่มือบาง ยังคงวางบนเอวคอดกิ่วนั้นไม่ยอมห่าง บรรยากาศยามบ่าย แม้นจะมีไอแดดร้อน หากสายลมเย็นๆ กับกลิ่นไอของความรักในหัวใจ ทำให้ทั้งสองไม่รู้ถึงความร้อนของไอแดด ที่มาโรมเรียแผดเผาเธอทั้งสองด้วยซ้ำในขณะนี้ คุณสุก่อนจะเดินเข้าบ้าน เนตรขอปรึกษา อะไรคุณหน่อยนะคะ ได้สิคะ คุณเนตรมีอะไรจะให้สุช่วยหรอ คิ้วงามโก่งยกขึ้นสูงรอฟังอีกคนอย่างตั้งใจ ก่อนที่เนตรนภาจะพูดว่าอะไร เธอก็หย่อนตัวลงนั่งใต้ต้นมะพร้าวสูงตระหง่าน ที่เรียงตัวเป็นแนวยาวไปตามริมหาดส่วนตัว ยังผลให้อีกคนต้องหย่อนตัวลงนั่งข้างๆ ก่อนที่เนตรนภาจะพูดอะไร ตักนุ่มของคนที่นั่งอยู่ข้างๆก็ถูกใช้เป็นหมอน เพื่อให้เธอได้นอนหนุน สุวัชรายิ้มร่าออกมาอย่างสุขใจพอใจอย่างแรง ที่ตักนิ่มๆของเธอ เป็นที่ต้องการของคนบนตักในขณะนี้ มีอะไรก็พูดมาสิคะ สุรอฟังอยู่นะ ได้ค่ะ คือว่า เนตรคิดว่าคุณสุคงจะรับรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าน้องกอบัวไม่ใช่ลูกแท้ๆของเนตรนะคะ ดวงตาคู่งามจ้องมองเจ้าของตักตาเขม็ง รอฟังคำตอบนั้น ค่ะคุณเนตร สุทราบดีค่ะ ว่าน้องกอบัวไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของคุณเนตรนะคะ สุต้องขอโทษคุณเนตรด้วยนะคะ เป็นเพ่อสุเองนั่นแหละ ถามป้าพรซอกแซกเกี่ยวกับประวัติของคุณ ในครั้งที่สุจะตั้งใจจีบคุณอย่างจริงจัง จนทำให้ป้าพร เผลอบอกความจริงในข้อนี้เกี่ยวกับน้องกอบัวนะคะ ดวงตาคู่งามเศร้าสลดลงแทบทันทีเมื่อคิดถึงพฤติกรรมก้าวล่วงเรื่องส่วนตัวของนายสาว <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณสุ เนตรรู้ดีว่าความลับในโลกใบนี้มันไม่มีจริงหรอกค่ะ ถึงแม้ใครๆจะไม่รู้ความลับนั้น แต่ เนตรก็รู้ดีว่ามันคืออะไร อาทิตย์ที่แล้วน้องสาวของเนตรกลับมาจากอังกฤษ ไหมเป็นน้องแท้ๆของเนตรเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีจากที่นั่น และตอนนี้เลือกที่จะกลับมาที่เมืองไทย เพื่อหวังจะมาพบหน้าลูกสาวสักครั้ง เพราะเดือนหน้าน้องไหมจะแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษอย่างถาวรนะคะ ไหมบอกกับเนตรว่าอยากมาทำความรู้จักกับลูกกอ และ อยากกลับมาทำหน้าที่ของแม่สักครั้งนะคะ และถ้าเป็นไปได้น้องไหมอยากขอลูกกอกับเนตรเพื่อให้ไปอยู่ที่อังกฤษด้วยเลยนะคะ คุณสุคิดยังไงคะกับกรณีนี้ เนตรไม่อยากตัดสินใจคนเดียว เนตรได้คุณสุมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้ว และคิดว่าชีวิตที่เหลือ เนตรจะใช้มันกับคุณนะคะ คุณเนตร คุณเนตรน่ารักจังเลยนะคะนี่ สุชอบมากเลยที่คุณใช้ประโยคนั้นนะคะ นิ้วเรียวไร้เบาๆที่แก้มงามของคนบนตักอย่างถนอม สัมผัสแผ่วเบาของเจ้าของตักนุ่มทำให้เนตรนภาเอียงหน้ารับสัมผัสนั้นอย่างสุขในหัวใจยิ่ง สำหรับสุนะคะ สุคิดว่า จะยังไงก็ควรให้น้องกอบัวเป็นคนตัดสินใจเอง ว่าจะยังไง ช่วงแรกๆก็คงต้องให้ทั้งสองพบกันและทำความรู้จักกัน วันเวลาจะเป็นตัวชี้บ่งเองค่ะว่าจะยังไง และสุเชื่อในเรื่องสายใยแห่งความรักของแม่และลูก มันมักจะสื่อถึงกันได้เสมอค่ะ ถึงแม้นว่าจะไม่มีใครบอกน้องกอบัวว่าน้องสาวของคุณเนตรคือแม่จริงๆของน้องนะคะ เนตรก็คิดอย่างนั้นล่ะค่ะ ใจเนตรเองก็ไม่อยากกีดกัน ความเป็นแม่เป็นลูกของทั้งสองหรอกนะคะ ขณะครั้ง เมื่อลูกกอบัวเกิดมา น้องไหมก็ยินยอมให้ใส่ชื่อเนตรเป็นแม่ผู้ให้กำเนิด ถึงแม้นว่ามันจะเป็นเรื่องผิด แต่ กฎหมายก็มีช่องโหว่อยู่ดีอะค่ะ แต่เนตรก็เลือก ที่จะใส่ชื่อน้องไหมเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดเพราะเนตรเชื่อเสมอว่า ความเป็นแม่มันไม่ได้มาจากว่าใคร คลอดเราออกมา แต่มันอยู่ที่การเลี้ยงดูการใส่ใจห่วงใยและคอยดูแล ทั้งยามที่ลูกเจ็บหรือยามที่ลูกไม่สบาย ไม่ว่าลูกของเราจะไม่น่ารักในสายตาของใครก็ตาม แต่ในสายตาของผู้เป็นพ่อแม่แล้ว ลูกคือสิ่งที่สวยงามและมหัศจรรย์ที่สุด ที่ทำให้เราได้รับรู้ว่า ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั้น มันเป็นอย่างไรนะคะ คุณเนตรไม่แปลกเลยนะคะ ที่คุณเลี้ยงดูน้องกอบัวได้ดีมากขนาดนั้น ซ้ำน้องกอบัวก็ยังเป็นเด็กที่เก่ง ฉลาดสดใส สุขภาพแข็งแรงได้อย่างนี้ค่ะ เพราะคุณคิดอย่างนี้นี่เอง ขนาดป้าพรไม่ใช่แม่หรือญาติ ในสายเลือดของสุ แต่ความรักที่ป้าพรมีให้สุ มันทำให้สุรับรู้สิ่งนั้นได้ด้วยหัวใจ ถึงแม้ว่าตอนนั้นสุจะยังเด็ก แต่สุก็ไม่เคยลืมความรักที่ป้าพร มีต่อสุเลยค่ะ กรณีของคุณเนตร สุคิดว่าก็น่าจะไม่ต่างกัน แต่คุณเนตรก็ต้องให้เวลาน้องกอบัวนะคะ สุคิดว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่ใครคนใดคนหนึ่งที่หายไปจากชีวิตของเรานานแล้ว จะหวนกลับมาเพื่อเก็บเกี่ยวความสุข ที่ตัวเองได้ปล่อยให้หลุดมือไป สุมั่นใจในคุณเนตรค่ะ ว่าคุณเนตรจะหาทางออกในปัญหานี้ได้อย่างแน่นอน จบประโยคปากบางก็โน้มลงประกบทาบทับ ริมฝีปากอิ่มของคนบนตัก ที่สุดแสนจะเย้ายวนนั้น และ กำลังเผยอรับสัมผัสนั้นจากเธออย่างเต็มใจ ลิ้นเลียวเกาะเกี่ยวกวัดรัด ดุนดันลิ้นเล็ก สอดลึกเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของ อย่างไม่เกรงใจ ของเจ้าของตักนุ่ม สุวัชราบทเบียดดูดดึง กลีบปากอุ่นอย่างอ้อยอิง เมื่อรับรู้ได้ดีว่าคนบนตักเต็มใจตอบรับการกระทำของเธอมากแค่ไหน หนำซ้ำฝ่ามือร้อนยังเคลื่อนไหวไปที่อกตูมเต่งตรงหน้ายังยามใจ จนคนที่นอนอยู่เกิดความซ่านสยิวไปทั้งตัวแทบทันที จากสัมผัสนั้นที่เธอได้รับ มือเรียวสอดเข้าไปใต้เสื้อเชิ้ตตัวบาง อย่างใจหมาย เกาะกุมสัมผัสปทุมคู่งามนั้นยังใส่ใจ เนตรนภาแอ่นกายรับสัมผัสนั้นแทบทันที ยอดถันคู่งามถูกคลึงเบาๆด้วยปลายนิ้ว สลับกันไปมา จนชูชันแข็งเป็นไต ความวาบหวามของห้วงอารมณ์เนตรนภากำลังเตลิดเพลิด จากสัมผัสของเจ้าของตักนุ่ม จนเธอต้องเปล่งเสียงห้ามต่อการกระทำนั้นออกมาอย่างหวังตัดใจ คุณสุ หยุดเถอะนะคะ ถ้าคุณสุไม่หยุดการโอ้โลมเนตรในตอนนี้ เนตรไม่รับปากนะคะ ว่าต้นมะพร้าว ตามแนวทิวชายหาดนี้ ต้องป่วยเป็นตากุ้งยิงไปตามๆกันแน่ค่ะ ถ้าคุณสุไม่หยุดสัมผัสเนตรซะตอนนี้ เสียงแหบพร่าเอ่ยเตือนสติอีกคนออกไป เมื่อปากอุ่นๆของเจ้าของตักนุ่ม ละเลื่อนขบเม้มเบาๆที่ลำคอละหงของเธอยังหลงไหล ยังผลให้เนตรนภาสะดุ้งโหยงขึ้นมาเป็นห่วงๆสุดท้ายสุวัชรา จำต้องหยุดการกระทำของตัวเองอย่างไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ ด้วยเธอรับรู้ได้ดีว่าการปลุกเร้า โอ้โลมอีกคนนั้นมาถูกทางมากแค่ไหน เธอจำใจหยุดการกระทำด้วยกลัวว่า คำขู่ของคนบนตักจะเป็นจริง ท่ามกลางสายลมและแสงแดด แถมยังเป็นสถานที่โล่งแจ้งอีกต่างหาก ถ้าเกิดมีใครเดินมาเห็นเข้า คงเกิดคดีอุจาดหรืออนาจารเป็นแน่นอน คุณสุ ตั้งแต่คุณ เข้ามาอยู่ร่วมชายคากับเนตร ในฐานะพี่เลี้ยงน้องกอบัว คุณสุ คุณทำเสน่ห์กับเนตรหรือเปล่าคะ ทำไมเจอทีไร หรือได้ใกล้คุณครั้งไหน เนตรไม่อยากทำอะไรเลย นอกจากทำเรื่องอย่างว่ากับคุณนะคะ เนตรนภาพูดพร้อม ไร้ปลายนิ้วเบาๆที่แก้มนุ่มๆ ซึ่งตอนนี้กำลังแดงก่ำไปด้วยไฟแห่งความปรารถนา และเชื่อว่ากำลังปะทุเดือดอยู่ในอกนั้นอย่างแน่นอน ด้วยกริยาที่เจ้าหล่อนแสดงออกมาบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่า ต้องการกลืนกินเธอมากแค่ไหน คุณเนตรน่ะ ลามก สุก็แค่อยากจะจูบปลอบคุณก็เท่านั้น แล้วก็ อดใจสัมผัสอกนุ่มๆของคุณไม่ได้เลยอะค่ะ ก็เล่นโชว์หราอยู่ตรงหน้าชัดเจนซะอย่างนั้น ทีหน้าทีหลังใส่บาเซียให้เรียบร้อยเลยนะคะ ออกมาเดินข้างนอกปล่อยซะโล่งโจ้ง ใครที่ไหนจะอดใจไม่ให้สัมผัสไหวคะ สุวัชราอธิบายความรู้สึกออกมาอย่างหวังตำหนิพฤติกรรมการแต่งตัวของอีกคน <laughs> ก็เนตรอยากยั่วคุณสุนี่คะ และคิดว่าก็ได้ผลดีมากด้วย เนตรดีใจมากเลย ที่คุณสุอยากสัมผัสเนตรถึงเพียงนั้น นี่ ถ้าเนตรไม่ห้ามคุณไว้ก่อน มีหวัง เราไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วล่ะค่ะ คุณเนตรน่ะ ไปเถอะค่ะ สุคิดว่าน้องกอบัวคงตื่นจากการนอนกลางวันแล้ว และสุก็สัญญากับน้องกอบัวว่าบ่ายๆจะพามาเดินเล่นที่ทะเลค่ะ เราจะมีการก่อปราสาททราย แล้วก็เล่นน้ำ คิดว่าน้องกอบัวคงชอบเหมือนกับสุเมื่อครั้งยังเด็กอย่างแน่นอนค่ะ สุวัชราอธิบายกิจกรรมในช่วงบ่ายที่เธอจะกระทำให้คนที่เอาแต่ยิ้มไม่ยอมหุบได้รับรู้ <laughs> ก็ได้ค่ะ ไปก็ไป คุณสุ ชอบทำให้เนตรอยากแล้วจากไปเสมอละค่ะ เอาไว้คืนนี้เนตรจะจัดให้หนัก และเนตรจะไม่ลืมความรู้สึกเมื่อคู่นี้ ที่คุณสุอยากสัมผัสเนตรเป็นอย่างมากนะคะ คืนนี้คุณสุต้องต่อให้จบด้วยนะคะ ไม่งั้น เนตรไม่พาคุณเข้าบ้าน ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมาแทบทันที เพื่อขู่เจ้าของตักนุ่มให้ได้อย่างใจหมาย ก็ได้ค่ะ คุณเนตรน่ะ เหินได้ทุกลมหายใจเข้าออกเลยนะคะ ใบหน้างองำราวกับสมอเรือถ่วงเรือส่งให้คนที่เอาแต่ใจ ไปค่ะ แล้วคืนนี้คุณเนตรอย่ามาโบยแล้วกันนะคะ เพราะสุจะทำให้คุณหายใจไม่ทันเลยค่ะ ขู่อีกคนออกไปให้ได้คิด แต่คนที่กำลังทำหน้าระรื่นอยู่ กลับหัวเราะร่าออกมาอย่างสุขใจ เมื่อรับรู้ได้ว่าเธอต้องได้รับศึกหนักอีกครั้ง และเป็นสิ่งที่ เนตรนภาไม่คิดจะปฏิเสธเลย แม้แต่สักครั้งเดียว